นี่นะคะ ทุกคนก็จะมี ทุเรียนก็มีนะคะ หมดไปแล้ว ที่เป็นแพ็ค แล้วก็มีมังคุดนะคะ ทุกคน มีบวบ มีผักทุกอย่างนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็จะมี หลายอย่างนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นสตอนะคะ นิ้งกินไม่เป็นนะคะ ทุกคนสตอ มีข่า มีกระชายนะคะ ข่านิ้งได้เอาไปแล้วนะคะ ทุกคน นี่ก็จะมีฟัก มีถั่ว ด้านนี้ก็จะเป็นมะละกอนะคะ มะรุมก็มีนะคะ มะละกอมะรุม ทางนี้ก็จะเป็นผักกระเฉดนะคะ ทุกคน ผักกระเฉดบ้านเรา นะคะ ผักบุ้ง ใบยี่หร่า มะละกอก็จะมีหลากหลาย มีทุเรียนด้วยนะคะ